สวัสดีค่ะ ลูกค้าและผู้ชมทุกท่านที่ชื่นชอบรถมือสองทุกคนนะคะ วันนี้กลับมาพบกับเซลล์หนึ่งธอร์ออโต้เช่นเคยนะคะ วันนี้หนึ่งจะมาแนะนำรถสายผู้บริหารซีดานไซส์ใหญ่แบบนี้เลยนะ กับเจ้า TOYOTA CAMRY 2.5 HYBRID PREMIUM โฉมปี 2019 นะคะ ราคาเพียงแค่ 899,000 บาทเท่านั้น พาราร่วงจากป้ายแดงประมาณ 50% เลยนะคะสำหรับคันนี้นะ ใครชื่นชอบรถคันนี้นะคะ ไปรับชมกันได้ในคลิปเต็มเลยจ้า เดี๋ยวหนึ่งจะเริ่มแนะนำรายละเอียดตัวรถคันนี้กันเลยนะ เริ่มจากด้านหน้ารถก่อนเลยนะ เริ่มจากโลโก้ของ Toyota ก่อนเลย ถ้าเป็นไฮบริดนะ โลโก้เขาจะเป็นสีฟ้าในวงกลมแบบนี้นะ เป็นสัญลักษณ์ว่าคันนี้เป็นไฮบริดนะคะ ส่วนกระจังหน้านะ เป็นสีน้ำตาลสีเดียวกับตัวรถแบบนี้เลย กันชนหน้าจะเป็นสีเทาควันบุหรี่แบบนี้นะ แล้วก็เป็นช่องๆแบบนี้นะคะนะลูกค้า ไฟคู่หน้านะ ได้เป็นไฟโปรเจคเตอร์แบบนี้ มีไฟ Daylight Running แล้วพร้อมนะคะ แล้วก็มีไฟตัดหมอกคู่หน้ามาให้เรียบร้อยแล้วหนึ่งคู่นะ ไฟคู่หน้านะ ไม่มีเหลืองไม่มีหมองนะคะ นี่นะ แล้วมีเซ็นเซอร์หน้าให้ 2 จุดซ้ายขวานะคะอ่ะนะฝากระโปรงลูกค้าดูได้อาจจะแสงสะท้อนนิดนึงอาจจะมองไม่ค่อยชัด แต่อยากจะบอกว่าเหลี่ยมคมสันฝากระโปรงชัดเจนนะคะคันนี้นะไม่มียุบไม่มีบุบแน่นอนนะ สภาพสวยๆเกรด A กันเลยทีเดียวอ่ะส่วนล้อนะ ได้เป็นล้อแม็กจากโรงงานโตโยต้าแบบนี้เลยนะคะ ยางเป็นของมิชลินนะ เบอร์ยางจะเป็นเบอร์ 235/45 ZR18 นะสำหรับยางคันนี้นะ ได้ดิสเบรก4ล้อแล้วเรียบร้อยดอกยางของคันนี้มีเหลือๆใช้ได้ประมาณ 2-3 ปีลูกค้าไม่ต้องกังวลเลยนะคะกระจกมองข้างนะ เป็นสีน้ำตาลสีเดียวกับตัวรถแบบนี้ เป็นสีน้ำตาลสะท้อนแสงนะลูกค้า แล้วก็มีไฟเลี้ยวให้ที่กระจกมองข้างเรียบร้อย มือจับเปิดประตูเป็นสีโครเมียมแบบนี้มาพร้อมกับระบบ Smart Entry เรียบร้อยแล้วนะคะ แผงประตูนะจะได้เป็นสีเบจนะ นี่สีเบจสวยๆแบบนี้เลยนี่สะอาดเอี่ยมอ่องไม่มีคราบเปื้อนใด ๆนะคะนี่นะ แล้วก็คันนี้นะติดตั้งสัญญาณกันขโมยเรียบร้อยให้แล้วกระจกเป็นของโรงงานโตโยต้าแท้นะคะ บานกระจกจะบานประตูแผงเนี่ยนะจะประกอบไปด้วย ล็อกเบาะได้2ตำแหน่ง กระจกปรับขอโทษค่ะ กระจกพับเก็บไฟฟ้า ปรับไฟฟ้าแล้วเปิดปิดหน้าต่างได้4บานแบบออโต้แบบนี้เลยนะคะอ่ะหัวน็อต หัวน็อตเดิมจากโรงงานโตโยต้าเลยนะ ไม่มีร่องรอยงัดแงะแกะออกเคาะพ่นทำสีใดๆ นี่นะคะ หัวน็อตเดิมจากโรงงานแบบนี้เลย ไม่มีร่องรอย เคาะพ่นแกะทำสีใดๆนะ นี่นะคะ หัวน็อตเดิมจะเป็นเบอร์ 11 นะ ถ้าเป็นของโตโยต้านะนี่นะคะ นะหัวน็อตเดิมจากโรงงานโตโยต้าเลยนะคะอ่ะโครงสร้างกันบ้าง เม็ดอาร์คเรียงตัวสวยๆแบบนี้เลยนะ บางทุกจุดไม่มีร่องรอยการชนหนักเปลี่ยนโครงสร้างมาก่อนนะคะ อันนี้คือเสา A ด้านขวานะ เดี๋ยวเราไปดูเสา B ด้านขวากันบ้าง ประตูหลังขวานะ นี่นะ เรียบร้อยเป็นระเบียบดี ไม่มีร่องรอยยุบบุบแน่นอนนะ แผงประตูสวยสะอาดเอี่ยมอ่องนะคะ สีเบจแบบนี้มาพร้อมกับม่านบังแดดให้ด้วยนะสำหรับหน้าต่างบานหลังซ้ายขวานะคะนะนี่นะ ดึงขึ้นดึงลงเปิดปิดได้ กระจกจากโรงงานโตโยต้าแท้เช่นเดิมนะคะ นี่นะ ซอกประตูนะนี่ หัวน็อตเดิมจากโรงงานโตโยต้าไม่มีร่องรอยงัดแงะแกะออกเคาะพ่นทำสีใดๆนะคะอ่ะโครงสร้างเสา B กันบ้างนี่ถอดให้ดูเลย เม็ดอาร์คเรียงตัวสวยๆแบบนี้เลยนะ นี่นะ สีเดิมสีสม่ำเสมอกันไม่มีหนาแน่นอนลูกค้าดูได้เลยนะ สีสม่ำเสมอกันแน่นอนนะคะนะล้อแม็กด้านขวาหลังนะ ไม่มีร่องรอยครูดฟุตบาทใดๆ สวยมากนะคะ เดี๋ยวไปดูท้ายกระโปรงรถกันบ้าง มาต่อกันที่ไฟท้ายรถเลยนะคะ นี่ไฟท้ายเดิมจากโรงงานโตโยต้าแบบนี้เลยนะ เป็นแบบ Full LED แบบนี้นะคะสำหรับไฟท้ายนะ นี่นะ ตัวหนังสืออยู่ครบนะคะ แคมรี่ไฮบริดอะไรด้วยอยู่ครบนะ แล้วก็กันชนท้ายไม่มีร่องรอยการครูดฟุตบาทยุบบุบใด ๆ นะคะ มีเซ็นเซอร์ข้างหลังให้ด้วย 4 จุดแบบนี้นะ นี่ เซ็นเซอร์ 4 จุดแบบนี้เลยนะคะนะ นี่ กระจกนะคะ เป็นกระจกจากโรงงานโตโยต้าแท้มาพร้อมกับกระจกไล่ฝ้าให้แล้วเรียบร้อยในตัว เดี๋ยวเราเปิดดูฝากระโปรงกันบ้าง เป็นระบบโช้คนะ เปิดแล้วจะเด้งขึ้นไปเองแบบนี้เลย พรมท้ายนะ เรียบร้อยสะอาดเรียบร้อย ไม่มีร่องรอยฉีกขาดใด ๆนะคะ อุปกรณ์เครื่องมือนะ ได้ครบทุกชิ้นสำหรับเปลี่ยนยางอะไหล่แน่นอนนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับยางอะไหล่หนึ่งชุดแบบนี้สวยๆเลยนะ ซีลทางมะพร้าวนี่ ยังมีให้เห็นนะคะ ลูกค้านะคะ อันนี้ เป็น นี่นะ แบตเตอรี่นะคะ นี่นะ นี่ แบตเตอรี่จะอยู่ตรงนี้นะลูกค้า เดี๋ยวเก็บให้เหมือนเดิมก่อน โอเค อ่ะ นะ เดี๋ยวเราดูโครงสร้างด้านหลังกันบ้าง นี่ เม็ดอาร์คเรียงตัวสวยๆแบบนี้เลยนะคะ นี่นะ เม็ดอาร์คเรียงตัวสวยๆแบบนี้เลย ขอบอะไรก็เป็นเส้นตรง ซีลขอบเป็นเส้นตรงหัวน็อตเดิมนะคะ ไม่มีร่องรอยงัดแงะแกะออก มีไฟส่องสว่างให้1จุดด้วยนะคะ นะ ล้อแม็กหลังซ้ายนะ สวยงามค่ะ ไม่มีร่องรอยการครูดฟุตบาทแน่นอนนะคะ นี่ลูกค้าดูได้เลยนะ อ่ะต่อ แผงประตูข้างหลัง ซ้ายนะคะ สวยเรียบเนียนสะอาดไม่มีร่องรอยชำรุดใดๆ ม่านบังแดด ใช้งานได้ปกตินะคะ นะ นี่หัวน็อตเดิมจากโรงงาน ซอกประตูแห้งๆ ไม่มีรอยเคาะพ่นทำสีหัวน็อตไม่เคยงัดแงะแกะออกนะจ๊ะ นะคะ นี่นะ แล้วก็โครงสร้างเสาบีด้านซ้ายนะ เม็ดอาร์คเรียงตัวสวยๆแบบนี้เลยนะคะ สีสม่ำเสมอกันนะคะนี่นะ บางๆแบบนี้นะ นี่เม็ดอาร์คเรียงตัวสวยแบบนี้เลยนะคะ ไม่มีร่องรอยการชนหนักเปลี่ยนโครงสร้างมาก่อนนะ เดี๋ยวเราไปดูเสา A ด้านซ้ายกันบ้างนะคะ ประตูหน้าซ้ายนะคะ แผงประตูสวยเรียบเนียนไม่มีร่องรอยชำรุดหรือคราบสกปรกใดๆนะคะ หัวนน็อตนะ สวยเรียบเนียนนะคะ อาจจะเข้าไปไม่ถึงขออภัยด้วยนะคะ นี่หัวน็อตเดิมนะ ซอกประตูแห้งๆแบบนี้ไม่มีร่องรอยเคาะพ่นทำสีใดๆเลยนะคะ นี่นะ แผ่นเพจอยู่ครบสติกเกอร์ติดเรียบเนียนกับตัวรถแบบนี้เลยนะคะ มาตรฐานมอก.อยู่ครบนะ หัวน็อตเดิมเบอร์ 11 นะคะ ไม่มีร่องรอยงัดแงะแกะออกนะคะ ดูเสา A ด้านซ้ายกันบ้างนะ นี่นะเม็ดอาร์คเรียงตัวสวยๆแบบนี้เลยนะ ลูกค้า ไม่มีร่องรอยการชนหนักเปลี่ยนโครงสร้างมาแน่นอนนะคะ เดี๋ยวเราไปต่อกันที่ห้องเครื่องคันนี้กันบ้างนะ มาต่อกันที่ห้องเครื่องของ Camry คันนี้นะคะ ฝากระโปรงจะเป็นระบบโช้คนะ ยกแล้วเขาจะอยู่ทรงได้เองเลยนะคะ ฝากันชนวนขอโทษค่ะ ที่ฉนวนกันความร้อนนะคะ ไม่มีร่องรอยชำรุดเสียหายฉีกขาดใดๆนะคะ ฝากระโปรงนะ นี่ดูได้เลยนะคะ ซีลขอบฝากระโปรงเป็นเส้นตรงแบบนี้นะ ไม่มีรอย ชนหนักเบี้ยวหรืออะไรใดมาก่อนนะคะ สติกเกอร์ที่ติดจากโรงงานอาจมีร่องรอยการหลุดบ้าง แต่ว่าโดยเดิมแล้วยังอยู่จุดเดิมไม่มีการลอกออกนะคะ รูกลมๆบนฝากระโปรงก็ รูกลมทุกรูนะคะ นี่นะ ไล่ให้ไปดูเลย นะคะอ่ะ หัวน็อตด้านขวา หัวน็อตเดิมจากโรงงานโตโยต้าแน่นอนนะคะ ดูได้เลยนะ ต่อกันที่ หัวน็อตด้านซ้ายนะ นี่หัวน็อตเดิมจากโรงงานโตโยต้าแบบนี้เลยนะคะอ่ะไล่มาที่คานบ้างนี่นะ ตัวหนังสือ L นี่นะ ตัวหนังสือคมๆแบบนี้เลยนะคะ คานหน้าแบบนี้นะนี่นะ คานหน้ารูกลมทุกรูนะ ลูกค้าดูได้เลยข้างหน้าอาจจะเห็นไม่ชัดเพราะมีพลาสติกบังนะคะ ถ้าเป็นแคมรี่นะ นี่นะ น้ำยาหล่อเย็นสีชมพูจากโรงงานโตโยต้าแท้แน่นอน กล่องฟงกล่องฟิวอะไรเรียบร้อย สายไฟเก็บเป็นระเบียบนะคะ ห้องเครื่องไม่มีน้ำมันรั่วซึมรั่วไหลแน่นอนนะ เบ้าโช้คเม็ดอาร์คอยู่ครบทุกรูนะ ด้านขวานะคะ นี่นะ ไล่ไปเบ้าโช้คด้านซ้าย เม็ดอาร์คอยู่ครบทุกรูเช่นกันนะคะ โดยรวมสภาพห้องเครื่องคือยังสวยมาก พร้อมใช้งานได้อีกหลายปีแน่นอนนะคะ เดี๋ยวเราไปต่อกันที่ห้องผู้โดยสารกันบ้างนะ มาต่อกันที่ห้องผู้โดยสารนะคะ นี่นะ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะลูกค้า ฝั่งนี้นะ วางสายรับสายปรับเสียงเพิ่มเสียง เปลี่ยนคลื่นเปลี่ยนช่องนะคะ ได้จากตรงนี้เลยนะคะ แล้วก็ฝั่งนี้จะเป็นระบบ Cruise Control และมีเกียร์ Paddle Shift มาให้ด้วยนะคะสำหรับคันนี้นะ นี่นะ หน้าปัดนะ เป็นเรือนไมล์ตัวเลขแบบนี้นะคะ ตรงกลางเป็นแบบดิจิตอลแบบนี้นะคะนี่นะ เลขไมล์หนึ่งซูมให้ดูเห็นชัดๆนะ อ่ะ สว่างไปมองไม่เห็น นี่นะ เลขไมล์อยู่ที่ 180,452 กิโลนะคะสำหรับคันนี้นะคะ เลขไมล์แท้นะคะ ไม่มีการกอไมล์นะคะของเรานะ เลขไมล์แท้ๆนะ นี่เลยอ่ะ หน้าจอเป็นระบบทัชสกรีนแบบนี้นะคะ มาพร้อมกับ นี่นะ Navigator นะ จุดมุ่งก็คือลูกค้าสามารถ พิมพ์ค้นหาตั้งจุดมุ่งหมายได้เลย เครื่องเสียงโทรศัพท์นะ ต่อ Apple Link ได้อย่างนี้แบบนี้นะคะนะแอร์ออโต้นะ แยกกันซ้ายขวานะคะ นี่แยกเลยนะ อยู่ที่ลูกค้าจะปรับ ลูกค้าสามารถเลือกได้เลยฝั่งไหนอยากเย็นน้อยเย็นมาก ปรับเองได้ตามใจชอบเลยนะคะ แล้วก็ตรงนี้เป็นที่ชาร์จไร้สายนะ นี่ ถ้าลูกค้าไม่ใช้ลูกค้าดันเข้าไป ข้างล่างจะเป็นช่องให้เก็บของได้อีกนิดหน่อยนะคะ ดันออกมา สำหรับพร้อมชาร์จโทรศัพท์เลย ถ้าลูกค้าไม่ใช้งานจริงๆ กดปิด นี่นะคะ จะปิดไปเองนะ เกียร์เป็นเกียร์ออโต้แบบนี้นะคะ เกียร์ออโต้แบบนี้นะ นี่นะ แล้วก็มีโหมดให้ Econ Mode Normal Mode แล้วก็ Sport นะคะ ระบบเบรกมือเป็นระบบเบรกมือไฟฟ้าแบบนี้นะ นี่นะ แล้วก็มีปุ่ม EV ให้ด้วยนะคะ เพราะว่าเป็นรถไฮบริดเนาะกึ่งไฟฟ้ากึ่งน้ำมันนะคะ อันนี้คือปรับเขาเรียกอะไรนะ เบาะอันนี้มันปรับความเย็นได้นะคะ สามารถแบบว่าให้เบาะคันนี้มันเปิดได้เนี่ย จะเอาความเย็นเท่าไหร่นี่นะ จะมีลมระบายออกมาจากเบาะนะคะ นี่ทำให้เบาะรู้เวลาเรานั่งแบบรู้สึกเย็นสบายไม่ร้อนนะคะ หรือถ้าหนาวก็ปิดไปเลยก็ได้นะลูกค้านะ อ่ะคอนโซลด้านหน้านะ จะเป็นสีครีม แล้วก็เป็นสีเทาแบบนี้นะ เหมือนลายไม้แบบนี้นะคะ คอนโซลด้านหน้าไม่กว้างไม่แคบเกินไป เป็นระบบ soft touch ไม่แข็งนะคะ นุ่มๆแบบนี้เลยนะ อ่ะแล้วก็กระจกนะ เป็นแบบว่าตัดเลนออโต้แบบนี้นะคะ ไฟคู่หน้านะ ใช้งานได้ปกติ ประมาณนี้นะ แล้วก็ มีซันรูฟ ให้เลยนะคะ นี่นะ นี่มีซันรูฟให้ด้วยนะลูกค้า นี่นะคะ ใครอยากพาแฟนไปแบบว่าโรแมนติกโรแมนติกนะนี่ซันรูฟนะคะ แต่ถ้าร้อนก็ดึงมาปิดเลยค่ะ นะ แค่นี้ก็ไม่ร้อนแล้ว โอเคเนาะ ภายในเป็นสีเบจนะ สวยมากๆเลย แล้วก็มีลำโพง tweeter อีกหนึ่งคู่ให้ตรงข้างหน้าด้านนี้ด้วยนะ หลังคานะ สวยงามนะ ไม่มีรอยลงเจิมลงยันนะคะ นี่นะ แล้วก็คันนี้พิเศษมากๆ ตรงที่ เบาะปรับไฟฟ้าทั้งคัน นะคะ อันนี้หนึ่งปรับไปหลังสุดนะ ไม่ว่าจะเป็นเบาะคู่หน้านะ ก็ปรับไฟฟ้านี่ เป็นสีเบจแบบนี้มาพร้อมกับรูระบายอากาศเบาะหนังแท้นะ ทั้งคันเลยนะคะ แบบนี้เลยนะ เบาะหลัง ปรับไฟฟ้าได้เช่นกันเพียงลูกค้ากดปุ่มตรงนี้ จะมีสัญลักษณ์ขึ้นมาแบบนี้ใช่ไหมคะ นี่ ลูกค้าเลือกเอาเลย จะเอาแบบไหนนะ นี่เดี๋ยวหนึ่งสาธิตให้ดูนะคะ นี่นะ นี่ นะคะ เบาะหลังก็ปรับไฟฟ้านะลูกค้านี่นะคะ นะ แล้วก็ตรงนี้เป็นที่วางแก้วได้ด้วยนะ มีแอร์ตอนหลังให้ด้วยนะคะ แยกกันนะ สามารถ เพิ่มความเขาเรียกอะไรความแรงของพัดลมได้ ปิดได้นะนี่ลูกค้าเลื่อนตรงนี้เอานะคะ แล้วก็มีที่ชาร์จไฟให้อีก 2 จุดแยกกันซ้ายขวานะคะ กระจกเปิดออโต้ทั้งหมดทั้งคันนะคะ นี่นะ แล้วก็มีม่านบังแดดให้ด้านหลังอีกหนึ่งด้วยนะ นี่ เดี๋ยวหนึ่งเปิดให้ดู กดตรงนี้นะลูกค้ากดตรงนี้ เขาก็จะขึ้นมาอย่างนี้ อ่ะ ถ้าไม่ใช้กดที่เดิม เขาก็จะเลื่อนลงไปแบบนี้นะคะ ประมาณนี้เนาะ นี่เลยนะ โอเค เบาะเนี่ยปรับแยกกันนะ ซ้ายขวาแยกกันนะคะ นะ ประมาณนี้เนาะ คันนี้นะ เป็นตัวท็อปสุดนะ ของ Toyota Hybrid Premium นะคะ นี่นะ เป็นขออภัย คันนี้เป็นตัวท็อปสุดของ Camry Hybrid นะ จะเป็นรุ่น Toyota Camry 2.5 Hybrid Premium นะ โฉมปี 2019 นะลูกค้า ราคาเพียงแค่ 899,000 บาทเท่านั้นนะคะ โครงสร้างเกรด A แน่นอนนะคะ เพราะบริษัทเราเนี่ยเอารถตรวจกับบริษัทที่ได้มาตรฐานยุโรปนะ ตรวจโครงสร้างให้ทั้งคัน ไม่ว่าจะเป็นภายนอกภายในเครื่องยนต์นะคะ ว่าได้เกรด A แน่นอนนะคะ ลูกค้าไม่ต้องกังวลนะ บางทีเลขไมล์เยอะลูกค้าอาจจะกังวลว่าเฮ้ยรถดีหรือเปล่าเลยป่ะ อยากให้ลูกค้าดูที่ใบตรวจโครงสร้างรถมากกว่านะ ถ้าได้แบบ 4 ดาว 5 ดาวเกรด A แน่นอนนะคะ แล้วบริษัทเราเนี่ยขายรถเกรด A ทุกคันนะ ถ้าลูกค้าอยากจะมาดูรถจริงนะ มาดูได้ที่บริษัท thor ออโต้นะคะ ตั้งอยู่ตรงสี่แยกมีนบุรีสุวินทวงศ์นะ ลูกค้าเพียงแค่โทรมา add ไลน์มานะหนึ่งส่งพิกัดตำแหน่งให้ หรือลูกค้าจะโทรมาปรึกษาไฟแนนซ์หรือจะโทรมาสอบถามเรื่องรถโทรเข้ามาได้ตลอดนะคะหนึ่งยินดีให้คำปรึกษาเนาะสำหรับวันนี้หนึ่งก็ขอจบการรีวิวคันนี้ไปก่อนนะคะ กับเจ้า Toyota Camry 2.5 Hybrid Premium โฉมปี 2019 นะ ย้ำราคาอีกทีเพียงแค่ 899,000 บาทเท่านั้นนะคะนะ ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้หนึ่งด้วยนะคะ ครั้งหน้าหนึ่งจะมารีวิวคันไหนอีก ฝากกดติดตามด้วยนะคะสำหรับวันนี้หนึ่งเซลล์ thor ออโต้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ